สวัสดีครับ นี่คือ insight News ต้องเตเคลื่อนไหวแล้วหลังสัปเหร่อมุ่งสู่ เจ็ดร้อย ล้าน ต้องบอกว่าล่าสุดต้องเตผู้กำกับดัง นั้นได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังสัปเหร่อมุ่งสู่ เจ็ดร้อย ล้าน ชาวเน็ตลุ้น หนึ่งพัน ล้าน เรียกได้ว่ากระแสยังคงแรงต่อเนื่องเมื่อภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อทำรายได้พุ่งทะลุ สี่ร้อย ล้านบาท ซึ่งณเวลานี้ยอดรายได้ก็ยังไม่หยุดนิ่ง เนื่องจากกระแสหนังฟีเวอร์ไปทั่วประเทศไทย ต้องบอกเลยว่าล่าสุดต้องเตผู้กำกับดัง นั้นได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังสัปเหร่อมุ่งสู่ เจ็ดร้อย ล้าน ชาวเน็ตลุ้น หนึ่งพัน ล้านบาท โดยเขานั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่คอยให้คำแนะนำให้กำลังใจ และคอย support ตลอดการทำงานของพวกเรานะครับ ขอบคุณทีมงานเบื้องหลัง และนักแสดงทุกคนมากๆนะครับ ที่เชื่อมั่นเด็กคนนี้ สุดท้ายผมไม่รู้ว่าหนังจะเดินทางได้ไกลแค่ไหน อย่างน้อยเราก็ได้เดินทางมาด้วยกันแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่พวกเรามอบให้นะครับ ผมอบอุ่นหัวใจมากๆนะครับ แฮชแท็กสัปเหร่อ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่า รายได้หนังจะต้องถึงที่ หนึ่งพัน ล้านอย่างแน่นอน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ